สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เดินทางเข้าสู่ VNL สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สาม ที่ประเทศไทยนะครับ ไทยเราเป็นเจ้าภาพ ซึ่งก็มีนักกีฬาหลากหลายชาติมาร่วมทำการแข่งขันที่ประเทศไทย หนึ่งในนั้นเป็นนักตบจากประเทศอิตาลี โอ้โห เรื่องโจ๊ก เรื่องฮาๆนะครับ เมื่อนักตบสาวเดินทางมาถึงประเทศไทย สิ่งที่เธอตกใจและก็อึ้งทึ่งเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นประเทศไทยคือ เฮ้ย นี่ไง ตามรูปภาพเลยนะครับ เสาไฟระยงระยางยิ่งกว่า <laughs> เจ้าตัวก็โพสต์ลงไปใน ไอ จี Story เรียกเสียงฮาเรียกรอยยิ้มให้กับคนไทยที่พบเห็นนะครับ แต่ฝรั่งแต่เมืองนอกเขาแบบอึ้งจริงๆ เฮ้ย ทำไมสายไฟมันระยงระยางแบบนี้ ก็นำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม อย่างไรก็ตามสนามที่ สาม ไทยเราเจอคู่แข่งที่หนักมาก ไม่ว่าจะเป็นบราซิล ญี่ปุ่น ตุรกี เนเธอร์แลนด์ ทั้ง สี่ ประเทศที่มาแข่งที่ประเทศไทย ที่ไทยเราจะทำการแข่งขันด้วย หนักหมดเลยนะครับ ยังไงก็เชียร์ไทยกันด้วยนะ นี่เป็นเรื่องฮาๆโจ๊กๆมาฝากทุกคนกันครับ ไปละ